มานะคะ ต่อมาจะเป็นหน้า5นะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรนำเสนอไม้สวยๆแล้วก็ถูกๆกันนะคะ ดูลวดลายไม้สักกันนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ความยาวก็มีตั้งแต่4ศอกไปจนถึง13ศอก12ศอก10ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้า ความหนาก็คือ3เซนครึ่งนะคะ อย่างนี้เลยนะคะสำหรับความหนานะคะสำหรับหน้า5ของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด35ตัวนะคะ ลูกค้านะ มี35ตัว279ศอกนะคะสำหรับหน้า5นะคะ มีอยู่ตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะคะ นี่นะคะคือหน้า5นะคะ มีอยู่ตรงนี้อีกตรงหนึ่งคือ10ตัวนะคะ ลูกค้านี่ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆ11ศอก9ศอกอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะหน้า5มีอยู่2ตรงนะคะ เรามาจัดเหมากันเลยนะคะ ลูกค้านะ มาจัดโปรเหมากันเลยอยู่ที่ หน้า5จะอยู่ที่ 25,000แล้วกันนะคะ ลูกค้า มาจัดโปรถูก แบบถูกๆกันแล้วกันนะคะ 25,000ก็จะตกอยู่ที่ ศอกละ89บาทโอ้โห ปกตินิชาขายศอกละ100นี่ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะลูกค้าอันนี้ ลงมาอีกนะคะ ลูกค้านะ สำหรับไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ สวยทุกตัวเลยนะคะสำหรับไม้นะคะ เหลือแค่89บาทตายแล้ว นะคะ ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ35ตัวนะคะ ลูกค้านะ 25,000นะคะสำหรับหน้า5นะคะ ลูกค้าจัดเลยค่ะ